สูง
ยิงเขายิงเขายิงมา
มีล็อกเป้านะเขาเป็นบ้องเลย
ไม่แล้ว หน้าพี่
ตรงไหน
ที่ซากฮอที่ซากฮอที่ซาก
หมดหมดหมดอันนี้หมด
ระวังโดนแจมนะพี่
นี่หมดตี้แล้ว
ขยับแล้วนะ
โอ้กระตุกอะไรวะ ไม่รู้
ปลาหลอกล่อ
ไอ้ฝั่งเขาฝั่งนู้นนี่เคลียร์ยัง
นี่พี่ได้เปรียบว่ะ
ไปไปไปตรงนี้เราได้เปรียบกว่านะ
ตรงตึกลงมาแล้ว ลงมาแล้วตรงตึกลงมาแล้ว มีอยู่ข้างล่างห้องอีก แต่ผมป้าระเบิดไปไม่โดนได้ไงวะ ระวังนะเขาโยนระเบิดมาเต็มเลยนะ
Trap deployed. The safe zone is collapsing.
วงกำลังบีบ
เอาระเบิดหมดแล้วนี่หว่าโยนเพลิน
Left. Getting close to
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโดดอยู่ข้างบนหัวนะ
บนหลังคา
บนหลังคาบนหลังคาระวัง อยู่ข้างบน
สวยโยนหมาขึ้นมา
Airdrop is coming.
นี่รอยเท้าอยู่นี่รอยเท้าอยู่นี่
ประชิดแล้ว พี่ประชิดผมแล้ว
สองตัวสองตัว
Trap deployed.
RPG RPG
Enemy down.
เอาตรงผมโดนชาร์จอยู่เนี่ย
ตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง
ล้มตรงนี้ยังล้มอยู่นะ
เขาเล่นแยกล่างแยกนะระวังด้วย
แตกหมด
Getting close to victory.
โอเคเหลือตัวเดียว เขาทางนี้ไม่มีก็อาจจะอยู่ข้างบนเราข้างหลังเรา
เหลือตัวหนึ่งอ่ะนั่นไงโยนหมามาแล้ว
โยนหมามา
โยนหมามา
ข้างหน้าพี่แหละ
ออกขวาออกขวา
ลงเข้าในห้องเลยพี่ด้วยกันนี่เดี๋ยว
อยู่หน้าพี่สองตัว
Trap deployed.
เอ้ย โอ้ย แม่งไม่มีกระสุน ยิงให้ดี กระสุนไม่มี เหลืออีกตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวอยู่กับไฮอยู่ไม่รู้มันวิ่งวนไปไหนเนี่ย
กระสุนไปไหนหมดวะ นู่น
อุ้ย บนข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนพี่
บนหลังคา ฟังมันโผล่มานะไฮแล้ว
ไม่มีกระสุน
สวยสวย ครับ
หมดหมดเลยไหมพี่
Trap deployed.
ยังคานอยู่
The revived flight will arrive.
วิ่งมาแล้วบอท
Enemy down.
มาเก็บแล้วพี่มาเก็บแล้ว ลงข้างล่างนะระวัง
หมด
พี่มีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวโกดตัวโกด
Trap deployed.
ตัวพี่วิ่งออกไปตึกข้างหลังวิ่งออกไปตึกข้างหลัง
Engaging the enemies.
ตัวโค้ดชื่อโค้ด
Airdrop has been delivered.
เคลียร์เคลียร์ในเมืองไม่มีคน
บ้านแอลข้างบ้าน บ้านหลังนี้
Enemy is near.
แตกหนึ่ง
อยู่ในหน้าโกดังพี่อยู่ในโกดัง
หน้าพี่อยู่หน้าพี่
มาซ้อนกำลังมาซ้อน
ในโกดังมุมโกดังมุมโกดัง
หมด
อยู่ข้างล่าง เข้าหัวไปหนึ่ง เข้าเลยพี่ หน้าพีเอ็กเลย ข้างล่างครับ เล่นควันระวังด้วยพี่
โอเคโอเค ควันพี่เองควันพี่เอง
ปาระเบิดยัดเข้าไป อ๋อ ตกใจ ตกใจนึกว่าควันเขา
Enemy down.
ล้มสอง
Enemy
โดน
engaging the
โดนโดนที่ 31
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างหน้าผมเลย
31
หลังหินนะ
ไปเข้า กี่ตัวเขาก็
เกามาแล้ว
อยู่ข้างล่างเนินพี่
สเกลมาเหมือนกัน
โอ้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 
โนออก
ป้อม
มี
โน
พี่ป้อม
วางป้อม มีวางป้อม
เข้า
ชิดนะพี่มีชิดนะ พี่ก๊อฟเจ็บละ
สโนออก
Enemy down.
สโนวางหลังสโนวางหลังสโนไปนู่นละ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวผมไปชุบเอง เดี๋ยวผมไปชุบเองนอกวงอ่ะ เขาไปตรงไอ้นั่นนะพี่ สลิงที่ขึ้นมาจากเอาโพสอ่ะ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งสโนไปทางนั้น
ครับ
เข้าหน้าโกดังฝั่งนู้นพี่
หน้าโกดังหน้าโกดัง
เข้ามาละในโกดังละ
อยู่ในควันนั่นแหละ เอา
Your teammate has been killed.
ยิงป้อมทิ้ง หน่อยเอา
Only two teams left,
ไปไปไปตีนี้หมด
close to victory.
เฮ้ยเขามาหาผมแล้วพี่
มาลงมาลงมา
The safe zone is collapsing.
หัวบนหัวบนหัวอยู่ด้านบนด้านบน
อยู่บนหัวอยู่บนหัว ใจเย็นใจเย็นพี่ พี่ก๊อฟเปิดคาร์ดยังพี่
เปิดแล้ว อยู่แล้ว
ไล่ไล่ไล่ขอบไปไล่ขอบไปไล่ขอบไปก่อน
ลงไปสอง
เออไป
หมดเก็บสาม
สวย
<laughs>
<laughs>